สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับวันนี้มาพบกับคุณครูในวิชาสังคมศึกษานะครับของนักเรียนชั้นป สี่ นะครับซึ่งวันนี้นะครับหัวข้อเราก็ยังอยู่ในหน่วยการรู้ที่สามนะครับเรื่องของ หลักธรรมทางพระพุทธศาสนานั่นเองนะครับอ่าดังนี้เป็นตัวชี้วัดนะครับแล้วก็หัวข้อวันนี้คุณครูจะขึ้นในเรื่องของพุทธศาสนสุภาษิตนะครับเป็นหัวข้อที่สี่เนาะอ่าไปดูว่าพุทธศาสนสุภาษิตคืออะไรนะครับพุทธศาสนสุภาษิตนะครับคือ อ่าข้อคิดนะครับเตือนใจชาวพุทธที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้นะครับจะเป็นคำที่อ่าเหมือนกับคำขวัญจะเป็นคำคล้องจองกันนะครับอ่ายกตัวอย่างวันนี้คือคำว่าสุขานะครับ สังคัสสะนะครับสามัคคีนะซึ่งแปลว่าความพร้อมเพรียงของหมู่คณะนะครับทำให้เกิดสุขความหมายความสามัคคีหมายถึงการให้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับร่วมมือการทำกิจกรรมต่างๆให้บรรลุหรือว่าประสบผลสำเร็จนะครับความสามัคคีนะครับทำให้เกิดความสงบสุขในสังคมสังคมไม่เกิดความวุ่นวายนะครับเหมือนตามภาพเนี่ยเขากำลังช่วยกันนะครับในการก่อสร้างก็ทำให้งานนั้นสำเร็จลุล่วงถ้าทุกคนมีความสามัคคีกันนะครับ หัวข้อที่สองนะครับอันนี้ เป็นพุทธศาสนสุภาษิตคือคำว่าโลโกปัตถัมพิกาเมตตานะครับแปลว่าเมตตาธรรมค้ำจุนโลกนะเมตตาหมายถึงอะไรความปรารถนาที่อยากให้ผู้อื่นมีแต่ความสุขนะครับสุขทั้งกายสุขทั้งใจมีความเมตตานะครับแสดงออกได้โดยทางกายทางวาจาหรือว่าทางใจก็ได้นะครับความมีเมตตาต่อกันเนี่ยอยู่จะทำให้ทุกคนอยู่ร่วมกันอย่างในสังคมอย่างมีความสุขไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับมีอะไรก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่อยากให้เกิดขึ้นในสังคมนะครับโลโกปัตถัมพิกาเมตตานะครับพุทธศาสนสุภาษิตหลักธรรมนะครับเพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างสมานฉันท์นะครับเขาบอกว่าพุทธศาสนาเนี่ยมีหลักเมตตาที่มีเป้าเป้าหมายนะครับในการแสดงความห่วงใยต่อสังคมนะครับความเอื้ออาทรการให้ทานซึ่งกันและกันการเสียสละแบ่งปันนะครับหรือที่เรียกว่าจาคะเนาะจะทำให้ทุกคนอยู่ในสังคมได้อย่างสันติสุขนะครับเนี่ยเวลามีการเดือดร้อนอะไรก็จะช่วยเหลือเหมือนกับปัจจุบันเนี่ยมีโรคระบาดเกิดขึ้นเนี่ยก็จะเห็นหน่วยงานหรือว่าคนที่เขามีน้ำใจก็จะนำเข้าของเงินทองเนี่ยไปบริจาคช่วยเหลือกันนะครับพยายามตกทุกข์ได้ละได้ได้ยากเนาะการนำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนานะครับมาปฏิบัติ มีจะทำให้มีความเจริญก้าวหน้าในชีวิตนะเกิดความสุขนะครับส่งผลให้ประเทศชาติพัฒนาไปด้วยนะครับความเป็นกลางตรงภาพนี้เป็นภาพของศาลเนาะมีการตัดสินคดีความต้องทำไปด้วยความยุติธรรมไม่ลำเอียงข้างใดข้างหนึ่งนะครับตามหลักของพรหมวิหารสี่คือเมตตากรุณามุทิตาแล้วก็อุเบกขานั่นเองนะครับ การทำความดีของตนเองบุคคลในครอบครัวแล้วก็โรงเรียนชุมชนนะครับเราเป็นชาวพุทธเราก็ต้องปฏิบัติตามหลักคำสอนของพระพุทธศาสนาเพื่อให้อยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขนะครับตามภาพเลยเนาะแนวทางการปฏิบัติตนตามหลักธรรมคือการนำคำสอนพระพุทธเจ้านะครับไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันนะสามารถปฏิบัติได้ดังต่อไปนี้หนึ่ง เรียนรู้หลักธรรมเพื่อนำไปปฏิบัติจากการฟังธรรมฟังเทศน์นะครับแล้วก็นำหลักธรรมนั้นไปปฏิบัตินะครับทำบุญตักบาตรแล้วก็แนะนำคนอื่นนะครับหรือช่วยเหลือสังคมในสิ่งที่เราทำได้เราก็ทำเนาะนะครับเป็นการช่วยเหลือสังคม อ่าแบบฝึกหัดตรงนี้นะครับให้เรียนเขียนแบบวันที่ให้เรียบร้อยนะครับเรื่องพุทธศาสนสุภาษิตนะครับอย่าลืมวันที่เนาะแล้วก็ ให้นักเรียนเขียนนะครับทำ mind mapping ตรงนี้นะครับโดยเขียนหน้านี้ลงในสมุดตกแต่งให้สวยงามไม่จำเป็นต้องเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับจะเป็นรูป ก้อนเมฆหรือรูปตุ๊กตาตุ๊กตาให้มันสวยงามระบายสีให้เรียบร้อยนะครับเวลาวาดให้ใช้ดินสอตกแต่งอะไรให้เรียบร้อยขีดเส้นใต้ให้ตรงนะครับงานที่ออกมาจะได้ดูเรียบร้อยเนาะอ่าสำหรับคุณครูนะครับวิชาสังคมศึกษาในวันนี้เป็นเรื่องของพุทธศาสนสุภาษิตครูก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับแล้วเราเจอกันใหม่ในคาบต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ